ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบมีนาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบมีนาคม เลขห้าตัวตรงออกหกเจ็ดหกเก้าศูนย์ หกเจ็ดหกเก้าศูนย์เลขสามตัวบนออกหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์เลขสองตัวบนออกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เลขสองตัวล่างออกสามห้า สามห้า ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบมีนาคมเลขสามตัวบนออกหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์เลขสองตัวบนออกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เลขสองตัวล่างออกสามห้า สามห้า สามห้าครับ